เทศบาลตำบลทับมาจัดโครงการอนุรักษ์การใช้พลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชูชาติคงทนรองนายกเทศมนตรีตำบลทับมาเป็นประธานพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดโครงการอนุรักษ์การใช้พลังงานและส่งเสริมการใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนางสิริลักษณ์บัวศรีผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลทับมาเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ เพื่อให้ประชาชนมีความตระหนักในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน สร้างองค์ความรู้เรื่องพลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาด อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนมีการประยุกต์ใช้พลังงานทดแทนช่วยประหยัดพลังงานในครัวเรือนอีกด้วย โดยได้รับเกียรติจากนางสาวกชพรศรีศักดิ์ขวานักวิชาการพลังงานชำนาญการจากสำนักงานพลังงานจังหวัดระยอง เป็นผู้บรรยายให้ความรู้เรื่อง สถานการณ์พลังงานในปัจจุบัน การอนุรักษ์พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังงานทางเลือกและพลังงานทดแทน เทคโนโลยีพลังงานชุมชนกับการใช้พลังงานในอนาคต ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้ประกอบการในเขตพื้นที่ตำบลทับมา จำนวน ห้าสิบ คน ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมา ทั้งนี้เทศบาลตำบลทับมายังคงเดินหน้าส่งเสริมโครงการด้านพลังงานสะอาดและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศของโลก